สวัสดีค่ะ พบกับกิฟปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ไม่เพียงแต่ผู้บริโภคเท่านั้นนะคะ ที่หันมาใส่ใจเลือกซื้อผักผลไม้ ที่มีความสะอาดและปลอดภัยอย่างเกษตรอินทรีย์กันมากขึ้น เกษตรกรผู้ผลิตที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านปัทวีจังหวัดจันทบุรีก็เช่นกัน เพราะพวกเขามองว่าหากมีการใช้สารเคมีในการเกษตร คนกลุ่มแรกที่จะได้รับผลกระทบก็คือพวกเขาเอง ติดตามได้จากนักข่าวพลเมือง C-Reporter สาขาวิชามีเดียอาร์ต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ครับป้าเริ่มทำเกษตรอินทรีย์มานานหรือยังครับ
มาประมาณ สิบปีได้แล้วค่ะ
อืมเป็นสิบปีแล้วทำไมถึงได้หันมาทำเกษตรอินทรีย์ล่ะครับ
เพราะว่าถ้าเราใช้เคมีแล้วร่างกายเราไม่ไหวมันเจ็บมันปวดไปหมดเวลาเรานอนเนี่ยมันก็เมื่อยมันก็เจ็บก็ปวดไปหมดแล้วก็มีคนมาแนะนำก็ใช้อินทรีย์มา เริ่มใช้อินทรีย์มาค่ะ มันก็ดีขึ้นร่างกายเราก็ดีขึ้น
อืม ช่วยยกตัวอย่างวิธีการใช้เกษตรอินทรีย์สักอย่างได้ไหมครับว่า เช่นอะไรบ้าง
ก็มันอย่างว่าการเราก็ตัดหญ้าเราไม่พ่นยาฆ่าหญ้า หญ้าก็ไปเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวเลย ถ้าเราใส่ปุ๋ยนะ ถ้าเราใส่เคมีอะ หวานไปปุ๊บ มันจะดีขึ้นแค่เดือนเดียว แล้วมันก็หมดฤทธิ์แล้วเคมีอะหมดฤทธิ์แล้ว ถ้าเราใส่เป็นปุ๋ยคอกนะ จะอยู่ได้ ถึงสองปี สองปีหรือสามปี จะสะอาด
แล้วก็อย่างเช่นพวกแมลงอะครับ
แมลงฮะ
ถ้าป้าไม่ฉีดยาแล้วป้าจะทำไงอะครับ
มา อ๋อ แมลงอะเหรอ ก็ใช้สะเดาบ้าง แล้วก็สั่งบีเบเรียมาจากแม่โจ้ เอามาพ่น แล้วก็น้ำส้มควันไม้
ฮะแล้วตั้งแต่เริ่มทำเกษตรอินทรีย์มีอะไรรู้สึกเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ
ร่างกายเราดีขึ้น แล้วต้นทุนเราก็ลดน้อยลง
อืม
ต้นทุนที่เราจะซื้อ
แปลว่า
ปุ๋ยซื้อยาอะไรมันก็ลดน้อยลง
ก็คือไม่ใช่แค่คนกินคนทำก็มีผลด้วยใช่ไหมครับถ้าใช้เคมี
ถ้าคนทำเนี่ยจะมีผลมากกว่าคนกินอีกอะ <laughs> เพราะว่าคนคนทำเนี่ยถ้าใช้เคมีอะเราพ่นไปเคมีก็ตกมาใส่เราเนี่ยเรารับได้คนแรกเลย
สิ่งที่อยากจะฝากถึง ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ ก็คือในเรื่องของอยากให้เชิญชวนให้การทำความเข้าใจร่วมกันเข้าถึงใจกันที่ว่าเกษตรแบบอินทรีย์นะครับใช้ความปราณีตในการปลูกใช้แรงงานในการปลูก ใช้ความพิถีพิถันในการดูแลใช้เวลาในการดูแลรักษาที่ น่าจะมากกว่า แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกับโลกกับครอบครัว กับสังคม กับสุขภาพของตัวเองด้วยเนี่ยก็เลยอยากให้ผู้บริโภคเข้าใจถึงต้นทางและต้นทุนของการผลิต
มีวิธีการยังไงให้ผลไม้อินทรีย์เป็นที่เข้าถึงในหมู่ผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นครับ
ที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็คือว่า ผลผลิตของเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะถูกขายและไปปนรวมกันทำให้ไม่สามารถทราบได้ว่าเอ๊ะผลไม้ชิ้นนี้ไม่ว่าจะเป็นเงาะมังคุดทุเรียนหรืออะไรต่างๆก็ตามแม้แต่ผักก็ตามเนี่ยรวมกันอยู่ในตลาดหรือในแผงเดียวกันในตะกร้าเดียวกัน ช่องทางที่เราทำอยู่ก็คือว่าอยากจะเชิญชวนให้ผู้บริโภคกับผู้ผลิตนะครับมาเจอกันโดยตรง ไม่ได้ผ่านช่องทางการตลาดที่ที่เป็นแบบนี้เป็นรูปแบบเดิมเช่นแบบตลาดสดนะครับก็อยากฝากว่าอยากให้ออกครับออกออกจากวิถีบริโภคแบบเดิมๆแล้วก็รอเราลองมาเจอกันกันกับเกษตรกร ที่ผลิตแบบอินทรีย์ที่จริงๆก็ยังมีอีกมากมายนะครับสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ไทยกรีนมาร์เก็ตนะครับว่ามีผู้ผลิตที่ใดบ้างนะครับ
การทำให้เกษตรกรและผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าเกษตรอินทรีย์ได้อย่างง่ายและกว้างขวาง ยังเป็นโจทย์สำคัญที่ต้องได้รับการสนับสนุนนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคได้ทานผลไม้ที่สะอาดและปลอดภัย คุณผู้ชมก็สามารถร่วมแบ่งปันเรื่องราวแบบนี้มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-Reporter ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงไทย พี บี เอส วันนี้สวัสดีค่ะ